หลังจากที่ลำไยที่ผมเก็บมาคราวก่อนนะครับ ได้หายไปเหลือแต่เปลือกกับเมล็ดนะครับ วันนี้มันก็โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว ความจริงคือทางบ้านไปเก็บมาใหม่นะ เมื่อมีสินค้าครบแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะนำลำไยนี้ไปทำการล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ก็ผมจะทำการล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ หลายๆ รอบนะครับ จากนั้นผมก็จะเอานำมาแกะนะครับ ก็จะมีการเตรียมถุงมือ เตรียมช้อน เตรียมภาชนะอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่เปื้อนนะครับ สวมถุงมือเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการแกะนะครับ จะใช้ช้อนนะครับในการแงะเอาเมล็ดออกมานะครับ ซึ่งการทำครั้งแรกๆ มันก็จะปอกยากนิดนึงนะครับ ไม่รู้จะแทงเข้าไปยังไง จะแงะยังไงเอาเมล็ดออกมาได้ดีนะครับ แต่ครั้งต่อๆ ไปมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทุลักทุเลเหลือเกิน ข้ามเลยแล้วกันนะครับ เอาละ แกะได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้นับลูกด้วยนะครับ ทั้งหมดก็คือประมาณ 80 ลูกนะครับ ลองทำคร่าวๆ ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะออกมา